ผมเคยได้ยินมาว่าคนพิษณุโลกเนี่ยน่ารักมีน้ำใจไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
จริง
อันนี้ค่อนข้างประจักษ์ครับ ปฏิเสธยากมากๆฮะ
คุณผู้ชมผมอยู่ท่ามกลางคนพิษณุโลกสองท่านเลย
ใช่ค่ะ
คุณสิริมาแล้วก็คุณภัทรชัยนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับชายชาวพิษณุโลกที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ พาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟยามเช้ากันหน่อย ร้านกาแฟร้านนี้นอกจากจะได้จิบกาแฟแล้วคุณผู้ชมเงินที่เราจ่ายไปถูกนำไปช่วยเหลือเด็กในถิ่นทุรกันดารอีกด้วยครับ ร้านกาแฟเปิดท้ายอยู่ริมน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมขับรถผ่านแม่น้ำน่าน ริมแม่น้ำน่านนะครับ สะดุดตากับร้านนี้แน่นอนนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นอดีตพนักงานบริษัทในกรุงเทพมหานคร ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านเกิดนะครับ ขายกาแฟบริเวณถนนบางจันทร์ริมแม่น้ำน่าน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ สุดเด็ดของทางร้านก็คือต้องเป็นกาแฟสดเลยครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายเมนู เปิดท้ายขายอยู่บนหลังรถจิ๊ปแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ทำเอาลูกค้าแวะมาซื้อต้องสะดุดตาก็คือป้ายที่เขียนข้อความ เขียนว่าร้านกาแฟแล้วแต่จะจ่ายรายได้เพื่อละอ่อนน้อยบนดอยสูง
อ๋อ
อ่า
คือป้ายเนี่ยจะเป็นป้ายใหญ่ๆนะคุณผู้ชมแล้วก็คือจะมีเมนูเนี่ยเรียงกันแต่ที่ต้องสะดุดตาคืออ๋อราคาไม่ติด
ครับ อ่า
แล้วแต่เราจะให้
อืม
อันนี้ไงนี่แล้ว
อืม
อ๋อ
แต่จะจ่าย
อืม
ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจขึ้นมาแล้วไหมคุณผู้ชมแล้วแต่จะจ่ายเนี่ยครับทีมข่าวก็เลยได้ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับนายธีระเดชนวพัชระพงศิริหรือว่าอ้นวัย สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าตัวเองมีความฝันที่จะช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนงบประมาณในการซ่อมแซมอาคารซ่อมหลังคาโรงอาหารแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารตั้งใจว่าจะทำทั้งหมด สามสิบ โครงการปัจจุบันสำเร็จไปแล้ว สิบห้า โครงการโดยใช้ระยะเวลาแค่ สาม ปีเท่านั้น เงินที่ได้ก็จะนำไปให้โรงเรียนนะครับก็จะได้จากการขายกาแฟแล้วก็ตนเองบอกว่าไม่คิดว่าจะเปิดรับบริจาคแบบเป็นบัญชีบริจาคโดยตรงอย่างใดนะครับเพราะอยากจะใช้ฝีมือการปรุงกาแฟที่ตัวเองชื่นชอบทำให้ลูกค้าเพื่อแลกกับจิตศรัทธาของคนที่อยากจะบริจาคครับ
แรกๆเมื่อโครงการแรกครับก็ขายแก้วละสี่สิบห้าสิบปกติเลย
อืม
แล้วพอคนรู้ว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรเขาอยาก อยากทำบุญเพิ่มซึ่งผมตั้งใจเลยว่าผมไม่อยากรับบริจาค
อืม
อยากให้เงินทุกบาทมันมาจากการขายกาแฟก็เลยบอกอ่ะงั้นแล้วแต่จะจ่ายแล้วแต่จะจ่ายก็ ไม่ว่ากี่บาทที่เขาให้มามันก็คือค่ากาแฟเนาะเราก็สบายใจครับยิ่งทำให้เรา ขึ้นไปโรงเรียนได้ไวขึ้นด้วย
ทำไมถึงต้องเป็นกาแฟ ทำไมเราไม่ขายอย่างอื่นอะไรเงี้ย
เป็น ก็ถ้าเราอยากจะพเนจรไปผมว่ากาแฟเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเตรียมไม่ยากแล้วก็ไม่เสียด้วย ก็เลยกาแฟเป็นเหมือนสถานที่ที่คนพูดคุยกันด้วยครับ มากินแล้วก็พูดคุยกันเราจะได้ผมไม่อยากติด รายละเอียดโครงการไปเลยมันดูเหมือนเชิญชวนทำบุญเกินไป อยากให้ มีหลายคนถามอ้าวทำไมแล้วแต่จะจ่ายแล้วก็ค่อยคุยกันค่อยบอกเขาอาจจะไม่ได้บอกลูกค้าทุกคน
เนี่ยคือนักข่าวก็ไปถามนะว่าเอ๊ะทำไมไม่ขายอย่างอื่นล่ะเขา
ครับ
อืม
บอกที่ขายกาแฟเนี่ยเหมือนเป็นสภากาแฟไง
อ่า
ได้พูดคุยกับคนที่มาซื้อกาแฟด้วยแลกเปลี่ยนกันหลายคนก็จะได้นำเงินมาบริจาคด้วยซื้อกาแฟก็จ่ายตามที่ตัวเองอยากจะจ่ายเลยเนี่ยเห็นไหมรายได้เพื่อละอ่อนน้อยบนดอย
อืม
อืม
เออไม่ติดราคาด้วยนะ
ครับ
แล้วแต่เลยว่าจะให้เท่าไหร่
ผมว่าจริงๆมันต้องสองทางเนาะทางหนึ่งก็คือมีคนที่เป็นคนเริ่มต้นโปรเจกต์นี้
ค่ะ
แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คือคนที่มาใช้บริการ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเด็กๆด้วย ซึ่ง มันก็สะท้อนได้ชัดเจนว่าคนพิษณุโลกเนี่ยมีน้ำใจ เพราะอะไรคุณผู้ชม คุณธีรเดชเนี่ยบอกว่าโครงการที่เขาภาคภูมิใจที่สุดเนี่ยก็คือโครงการไปเจาะบ่อบาดาลที่แม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ขายกาแฟ สี่ เดือนได้เลย
อืม
แสนหก
ไวนะ
ใช่ไหมแสดงว่าคนที่มาใช้บริการคนที่มาอุดหนุนเนี่ยก็คือจ่าย นะมีน้ำใจอะคุณผู้ชม
มากพอ
นอกจากนั้นไม่พอครับโครงการล่าสุดก็คือเปลี่ยนหลังคาหอประชุมโรงเรียนบ้านนาเจริญที่ตำบลเหล่ากอหกอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย งบประมาณ แปดหมื่น บาท คุณผู้ชมลองทายสิครับ สี่สิบสอง วันครับได้เงินครบเลย แปดหมื่น
เดือนนิดๆ
เออ
แปดหมื่น เอาไปช่วยได้แล้วได้หลังคาใหม่แล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยแสดงว่าคนพิษณุโลกที่ไปอุดหนุนเนี่ยก็คือมีน้ำใจไง
ใจดี
ใจดี
หน้าตาดี
น่าชื่นชม นี่ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะดื่มกาแฟรสชาติอร่อย แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคม สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านกาแฟอยู่ริมแม่น้ำน่าน ข้างศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงครับ หรือว่าจะติดตามผ่านทาง Facebook ก็ได้ Facebook เขาใช้ชื่อว่าคืนวานที่คิดถึง สอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ
เฉลี่ยหนึ่งโครงการเนี่ยค่ะเฉลี่ยหนึ่งปีเนี่ยคุณผู้ชมเขาสามารถดำเนินการได้ห้าโครงการนะคะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะดังนั้นก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ผ่านไปแถวๆนั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปชิมกาแฟแล้วก็ร่วมบริจาคกันได้ด้วยนะคะ